สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด สาม อี พี สาม ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง โรมาเนียกับไอร์แลนด์เหนือ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป โรมาเนียกับไอร์แลนด์เหนือ ศึกกระชับมิตรทีมชาติ แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า สนนราคาให้โรมาเนียเป็นต่อที่ครึ่งลูก โรมาเนียกับไอร์แลนด์เหนือด้วยชื่อชั้นทีมโรมาเนียดีกว่าเหนือกว่าใหญ่กว่าแน่นอน โรมาเนีย ทีม ผีดิบโรมาเนียนะครับ ชื่อเอ่อเรียกกันในอดีตนะ ก็ชอบเปรียบเทียบกันผีดิบโรมาเนีย หมอผีแคเมรูน อะไรก็ว่ากันไป เดิมทีเป็นทีมใหญ่ เป็นทีมที่มีระดับเกรดไม่ธรรมดาเลย แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่พวกเขาก็ถือว่าถ่ายสายเลือดใหม่นะ แล้วมันก็ไม่สามารถกลับมายืนในจุดที่ดีที่สุดของทีมที่เคยทำได้ แต่มาตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยืนอยู่ในจุดนั้น หรือว่าอย่างน้อยก็ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงนะ ในมาตรฐานสูงในอดีตนะ ใกล้เคียงและใกล้เคียง วันนี้ก็ยังมีการปรับเปลี่ยนทีมมาพอสมควรเหมือนกัน ที่สำคัญคือการที่เรียกผู้เล่นหน้าใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพเสริมทีม ก็ใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาทีมต่อไป อ่า ถ่ายสายเลือดใหม่บ้างอะไรบ้างนะ มองอนาคตแหละ ว่างั้นเถอะสำหรับโรมาเนีย ในขณะที่ไอร์แลนด์เหนือ เกมนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนทีมเช่นเดียวกัน ยังคงต้องหาจุดที่พัฒนาขึ้น เพราะว่าไอร์แลนด์เหนือเองก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นทีมลักษณะ ย่ำๆอยู่กับที่นะ ไม่ได้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้แย่ลงนะ ผลงานก็ทรงๆสู้ๆตามภาษา วันนี้มันเจอเจอกันในเกมกระชับมิตรแน่นอนครับ ทดสอบทีมเป็นหลักสำคัญใหญ่สุด ส่วนในเรื่องของผลงานก็คงต้องว่ากันในเกมว่าจะออกมาอีหลอบไหนนะฮะ อย่างไรก็ตามครับ ก็ยังถือว่าเป็นเกมที่น่าติดตามนะ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จัดมาฝากกันแหละ ว่ากันเถอะ ผลงานก่อนเลย นะผลงานห้าเกมหลังสุดของโรมาเนียพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่ง ยอดเยี่ยมไหมล่ะยอดเยี่ยมนะ วันนี้ อาจจะไม่ได้ใช้ทัพชุดนี้เต็มสิบเอ็ดตัวนะ คือคือถ้าแปนถ้าเป็นทัพชุดนี้เต็มสิบเอ็ดตัวเนี่ยโหวันนี้สบายใจได้เลยแต่ว่าไม่นะ อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเกมกระชับมิตรใครๆทีมไหนๆก็ โรเตชั่นทีมกันทั้งนั้นแหละนะครับเพื่ออ่า ทดสอบทีมอ่ะ แต่ผลงานย้อนกลับไปก็มันดีอย่างนี้แหละนะชนะสี่เสมอหนึ่งการลงทุนก็กำไรชัดเจนโดดเด่น นะเรียกว่าผลงานดีและมีกำไรสำหรับโรมาเนีย ส่วนไอร์แลนด์เหนือ ก็อย่างที่บอกขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอน นะครับยังย่ำย่ำอยู่กับที่แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยหลัง นะครับ ห้าเกมหลังชนะสองแพ้สาม กำไรเกมเดียวที่เหลือขาดทุน นะก็เห็นกันอยู่ว่าโรมาเนียดูดีกว่านะแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันเปรียบเทียบกันลำบากเหมือนกันแหละ เพราะว่ามันอยู่กันคนละกลุ่มอะเนาะ แต่ถ้ามองกันในในเนื้อผ้าเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดว่าโรมาเนียผลงานมันโอเคการลงทุนมันโอเค วันนี้แม้จะโรเตชั่นทีมมาก็ยังดู ไม่รู้สิมันยังดูดูดูดีกว่าไอร์แลนด์เหนือและไอร์แลนด์เหนือในเกมเยือนก็ไม่แน่นอนซะด้วยนะ จะเห็นว่านอกบ้านเนี่ยไอร์แลนด์เหนือ อย่างเกมที่เป็นทางการก็แพ้คาซัคสถานนะแพ้ฟินแลนด์นะ วันนี้มาเจอโรมาเนียเนี่ย ก็ดูจะเป็นรองเยอะอยู่หรอก การเจอเจอกัน ห้าครั้งหลังสุด ล่าสุดที่เจอกันคือปีสองพันยี่สิบนู่นเลยนะ เก่าแก่มากๆนะฮะเอาดูไว้ใช่ว่าแล้วกัน ชนะสองเสมอสาม โรมาเนียชนะสองครั้งแล้วก็เสมอกับไอร์แลนด์สามครั้งหลังสุด นี่คือข้อมูลพื้นฐานครับย้ำว่าเหมือนเดิมรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาทแบกหาม ช่วยประกอบการตัดสินใจครับ อันไหนเทียบได้เพื่อนๆก็เทียบเอาแล้วกัน อันไหนดีกว่าชอบใจกว่าก็จำจำไว้ นะไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจนะ เอาละ ตัวหลักๆของเราคงต้องไปดูกันเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องเนี้ย ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากห้าราย แต่ก็อย่างที่บอกครับเกมทีมชาติ เอ่อความแน่นอนก็สู้เกมลีกไม่ได้เพราะเกมลีกมันยิงยาว และเราก็ดูจะรู้ที่ไปที่มาในทุกๆสัปดาห์ แต่บอลทีมชาติ ไม่ว่าจะกระชับมิตรหรือทัวร์นาเมนต์ จู่ๆก็จับมารวมตัวกันแล้วก็มาแข่งขันกันเลย จะพูดว่าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยก็ได้ นะที่เหลือก็วัดใจเอาว่าจะเลือกข้างถูกไหม นะตัวเจ้าเองก็ขยับราคาพูขยับราคาที่แก็บ ตามสถานการณ์ล่าสุดเหมือนกัน นะตัวนี้คู่นี้เจ้าทั้งห้ารายในราคาพูเลือกอยู่กับโรมาเนียครับ สี่ต่อหนึ่งเป็นเสียงข้างมากปรับราคาลดลงในช่องโรมาเนีย สาม ขึ้นสามลงสองในช่องเสมอ ขึ้นสี่ลงหนึ่งในช่องไอร์แลนด์เหนือ ก็จะเห็นว่าพวกเขาเชื่อใจโรมาเนียแล้วก็ไม่กลัวไอร์แลนด์เหนือ โดดเด่นมากในสองช่องนี้เพราะว่าเป็นเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่งทั้งคู่ สี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องโรมาเนียแต่สี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้นช่องไอร์แลนด์เหนือ อ่ะพูดซะอย่างนี้จะได้ไม่งง นะครับเพราะนั้นพูอยู่กับโรมาเนีย แฮนดิแคปครึ่งลูกนะน่าจะเป็น rate ครึ่งลูกบวกสิบนะ บ้านเราเห็นครึ่งลูกบวกสิบนะ แต่เจ้าเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่งก็เลือกเจ้าบ้านบอลต่อ เลือกเชื่อใจบอลต่อเลือกเชื่อใจโรมาเนีย สี่ต่อหนึ่งก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องไอร์แลนด์เหนือ ไม่กลัวไอร์แลนด์เหนือ ไม่คิดว่าไอร์แลนด์เหนือจะบุกมาทำอะไรได้ในเกมนี้นะเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะคงยากอยู่ เพราะนั้นแม้มันจะเป็นเกมกระชับมิตรแต่ดูจากข้อมูลพื้นฐาน นะครับในการคาดการณ์ของเราแม้จะ rotation ทีมแต่เราก็ยังคาดการณ์ว่าโรมาเนียมันน่าจะเหนือกว่าแหละ โดยธรรมชาติลงด้วยการลงเล่นในบ้านด้วยอะไรด้วยนะ ก็พื้นฐานก็เป็นโรมาเนียตัวพูตัวแฮนดิแคป ก็อย่างที่ท่านเห็นครับพูก็เลือกโรมาเนีย แฮนดิแคปก็ไม่ได้แพงครึ่งลูกเอง แต่ถ้ามันเป็นครึ่งลูกบวกสิบมันมีโอกาสไหลเป็นครึ่งควบลูกลบห้าไหม มีแต่ถ้ามีจะต้องยังไงก็ยังต้องอยู่โรมาเนียครับเพราะมันไหลต่อ นะนี่บอกเผื่อไว้เลย เพราะนั้น เมื่อพูเมื่อแฮนดิแคปชี้โรมาเนียเมื่อข้อมูลพื้นฐานก็อยู่กับโรมาเนีย บอลโอเคจะมาเลือกตัวอื่นได้ยังไงอะ ตัวนี้บอลโอเคก็เลือกที่จะเชื่อใจโรมาเนีย นะภาพรวมกับเกมในบ้านกับไอร์แลนด์เหนือนอกบ้าน ผลงานการลงทุน ตัวพูตัวแฮนดิแคปทุกอย่างมันอยู่โรมาเนียหมดเลยอะวางใส่ต่อโรมาเนียครับ แล้ววางใส่ต่อโรมาเนียเป็นทีเด็ดตัวเน้นสิบดาวครับ เป็นตัวมั่นใจส่วนเน้นส่วนตัวที่สองครับ ใน อี พี สองประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ อยู่ต่อโรมาเนีย ส่วนท่านใด ยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ยังไม่ได้รับฟังรับฟัง อี พี สามก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนนะวันนี้มีแค่สาม อี พี สามตัวเน้น และเป็นบอลกระชับมิตรล้วนๆก็ขอให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ